คุณลุงโลดก็สวัสดีครับคุณชนทิชาเลย ไม่รู้จะมีสัญญาณหรือเปล่า คุณการเชื่อมต่อช้าก็ มาฟังดีดีค่ะ กำลังแบบนี่เลยอ่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ คุณชนที่ คุณชนทิชาเนาะค่ะเนาะ บางครั้งก็ รู้สึกนี่เหมือนกันค่ะ แต่ก็ขออนุญาต เอ ไอ นะคะเปิดค่ากัดมุมนี้เพราะว่า ยายทองอยากให้ดูมุมนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะ ดู ยายทองก็ขออนุญาตเพื่อนๆนะคะสักยี่สิบนาทีนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะ จ้า จะเดินไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆจ้า มากเลย ไม่รู้จะมีสัญญาณหรือเปล่า คุณการเชื่อมต่อช้าก็ มาฟังดีดีค่ะ มองเห็นในช่องยายทองลีกอแก้วด้วยค่ะ บ้านยายทองลีก็บ้านหลังเล็กๆเนาะค่ะเนาะ ยายทองก็ขอเข้ามาหายายทองแล้วทักทายยายทองแล้วก็เดินทางต่อไม่เป็นไรนะคะยายทองขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณทุกคนเลย คุณยายดาก็สวัสดีค่ะคุณนัชชาสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะคุณชนทิชาก็สวัสดีค่ะคุณยายดวงดาว ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนจะไปเก็บไปเก็บเอ่อกฐินให้ดู <laughs> กฐินกำลังแบบ เอ่อพอทานน่ะกดนะคะวันนี้รับเอ่อมานั่งรับลมเย็นๆชิวๆกับยายทองนะคะ เดี๋ยวยายทองจะปรับมุมกล้องให้นะคะคุณยายดวงดาวบอกว่ายินดีด้วยโอ้ยเมื่อวานนี้จริงๆค่ะคุณยายเปิดโทรศัพท์มาหน้าสตอรี่เพื่อนของเราทั้งนั้นเลยค่ะแล้ว แต่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวยายทองจะพา พาเดินเลาะเนาะค่ะเนาะ ยายทองจะพาเดินเลาะชมธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ คุณยายดาก็สวัสดีค่ะคุณเมลีโอ้ยหมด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  ยายทองขออนุญาตลงไลน์นะคะเพื่อนๆจ๋าฟังรับชมเนาะค่ะเนาะ ให้เพื่อนๆทักทายก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวยายทองก็จะได้ลงไลน์แล้วค่ะเพราะว่าจะให้เพื่อนๆเราไปแบบ เอ่อขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะ มาส่งกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แต่เห็นคุณยายไป แต่แต่งหน้าแบบ ทาแต่แป้งนะคะเพื่อนๆจ๋า อุ้ยยายทอง ทานแก้วมังกรมาเข้าใจครับจ้ะขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะเพราะว่า เราก็อยากให้ไปให้ครบ เพิ่งเวียนหัวนะใครเข้ามาแล้ว <laughs> คิดถึงนะคะแม่น้องฟอร์ด ทองลีกอแก้วนะคะ วันนี้เปิดค่าการมองเห็นให้ยายทองลีกอแก้วด้วยนะคะวันนี้ยายทองก็มาไลฟ์อยู่ที่ป่านะคะกับฟังรับชมเนาะค่ะเนาะ <laughs> ให้เพื่อนๆทักทายก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวยายทองก็จะได้ลงไลฟ์แล้วค่ะเพราะว่าจะให้เพื่อนๆเราไปแบบ เอ่อ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาแวะทักทายยายทองได้นะคะ ลองดูค่ะ วันนี้นิ่งมากเลยค่ะโทรศัพท์ยายทองนิ่งมากเข้าใจครับจ้ะขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะเพราะว่า เราก็อยากให้ไปให้ครบมื้อเช้าเป็นยังไงน้อยมื้อเช้าเป็นยังไง <laughs> ยายทองร้องแต่งหนาเบิ้ง <laughs> ฟังเสียงธรรมชาติด้วย ร่มรื่นมากเลยวันเนี้ย นี่ นี่เนาะคุณยายดวงดาวก็สวัสดีรอบห้องนะคะขอบคุณคุณยายดวงดาวนะคะขอบคุณแม่น้องฟอร์ดขอบคุณนายสองนะคะ แวะทักทายครับจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณคุณลุงคนนี้นะคะเนาะพอถึงเวลาขึ้นหน้าสตอรี่อู้ยอย่างนี้แบบยายทองก็ดีใจค่ะ คนไหนขึ้นมาคนแรกก็ เข้าเข้าเข้าไปแล้วก็ทักทายเพื่อนเนาะทานแก้วมังกรไปเอ่อ เม็ดแก้วมังกรติดฟันยายทองเต็มเลย <laughs> ขอบคุณนะคะเป็นนิ่งๆเนาะค่ะเนาะ ลองดูค่ะลองดู ใครผ่านไปผ่านมาแวะทักทายยายทองลีได้นะคะ นั่งรับนั่งรับลมเย็นๆตรงนี้มุมนี้แบบสดชื่นมากเลยค่ะคุณยายค่ะเริ่มเริ่มเล่น <laughs> ยังงงอยู่จ้ะ <laughs> ทำไปค่ะทำไปค่ะคุณลุงโลดส่งงานไปค่ะค่อยๆเป็นค่อยไปนะคะ จ้า จะเดินไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆจ้า กำลังแบบนี่เลยอ่ะ <laughs> สวัสดีค่ะคุณชนที่ คนชนทิชาเนาะค่ะเนาะทองลีกอแก้วนะคะ วันนี้เปิดค่าการมองเห็นให้ยายทองลีกอแก้วด้วยนะคะวันนี้ยายทองก็มาไลฟ์อยู่ที่ป่านะคะกับน้องน้ำหอมก็สวัสดีค่ะคุณนาลีคุณยายคุณยายดาก็สวัสดีค่ะน้องน้ำหอม น้องน้ำหอมก็สวัสดีค่ะคุณ คุณนาชาก็สวัสดีทุกคนนะคะคุณยายดาก็สวัสดีคุณยายดวงดาวนะคะ เพื่อนๆจ๋าทักทายกันไปนะคะอย่าถอไม้ยายสุภาพรหน่อยเด้อ <laughs> บ้านสุภาพรมีหน่อไม้เยอะค่ะ แล้วช่วงนี้เขาเก็บแต่งหน้าไป <laughs> แป้งพับหลอก <laughs> <laughs> คุณนัชชาก็ แวะมาส่งกำลังใจค่ะ มาส่งกำลังใจค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับกำลังใจนะคะเนาะ นี่แหละค่ะ ค่ะแต่ยายทองไม่สะดวกเข้าไปหา ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ไปยายทองจะพาเดินเลาะแป๊บหนึ่งเนาะค่ะชนทิชาก็สวัสดีนายปีชานะคะ อุ้ยบริการยายทอง เดินผ่านหน้ากล้อง ขอบคุณนะคะมาชมวิวด้วยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณขอให้เพื่อนๆทักทายกันนะคะคุณเมลีก็สวัสดีค่ะ คุณชนทิชาก็สวัสดีค่ะคุณเมลี คุณยายดขอให้เพื่อนๆทักทายกันนะคะคุณเมลีก็สวัสดีค่ะ คุณชนทิชาก็สวัสดีค่ะคุณเมลีคุณยายดไปค่ะที่บ้าน แต่วันนี้ก็ลองดูใหม่ลองดู <laughs> สวัสดีนะคะคุณยาย ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แวะมาทักทายแล้วก็แต่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวยายทองจะพา พาเดินเลาะเนาะค่ะเนาะ ยายทองจะพาเดินเลาะชมธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ เอาละสิง ยายทองกำลังจะพาคุณยายเดินเลาะเลยเนี่ยเพราะว่าอากาศอึมครึมเมื่อเช้านี้ยายทองยังไม่ได้ยัง ยังไม่ได้ขึ้นเวทีคุณยายดาก็สวัสดีค่ะคุณเมลีโอ้ยหมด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  ยายทองขออนุญาตลงไลน์นะคะเพื่อนๆจ๋า น่ารักดี มีสวนมีอะไรด้วยเนาะ สวน บางครั้งก็ รู้สึกนี่เหมือนกันค่ะ แต่ก็ขออนุญาต เอ ไอ นะคะเปิดค่าการ ยายทองก็มาทำหน้าที่ของยายทองนะคะไม่รู้ว่าสัญญาณจะมีหรือเปล่า ดูแล้วก็ก็เลย ต้องนี่ด้วยอะไรด้วยอย่างนี้แหละ ยายทองก็มาถึงที่นี่ก็สายเหมือนกันนะคะ สายมากเลยค่ะ แต่วันนี้ยายทองด้วย เพราะว่า เอ่อ งานนี้ก็คืองานรองของเราเนาะค่ะเนาะมุมเดิมๆนะคะ มุมเดิมๆที่เรา เอ่อนึกถึงอดีตกันนิดนึงค่ะ เดินถึงแล้วค่ะต้นมะม่วง อย่าเพิ่งเวียนทองลีกอแก้วนะคะ วันนี้เปิดค่าการมองเห็นให้ยายทองลีกอแก้วด้วยนะคะวันนี้ยายทองก็มาไลฟ์อยู่ที่ป่านะคะกับลูกเขากำลังกระพอทานเลย บรรยากาศดีดีแม่น้องฟอร์ด แล้ว <laughs> หายเข้าไปกีบเมฆไปแล้ว แหมกำลังจะได้วิวสวยๆให้เพื่อนๆชม ค่ะ คุณลุงโลดก็สวัสดีครับคุณ คุณยายดวงดาวคุณสุภาพร <laughs> มาหาหน่อไม้จ้าอ๋อผ่านเลี้ยวแล้วลงลงเลยจ้า ลงไปแล้วจ้าลงไปแล้วเพราะว่าเมื่อเช้าที่ฝนตกลินนะคะแถวพัทยา แถวพัทยายายทองก็เลยเออคิดยังว่าดู ยายทองก็ขออนุญาตเพื่อนๆนะคะสักยี่สิบนาทีนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะสองนะคะ แวะทักทายครับจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณคุณลุงสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะคุณชนทิชาก็สวัสดีค่ะคุณยายดวงดาว ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนเป็นเลาะนะคะเนาะ เตรียมตัวนิดนึงค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณยายดวงดาวขอให้เพื่อนๆทักทายกันนะคะคุณเมลีก็สวัสดีค่ะ คุณชนทิชาก็สวัสดีค่ะคุณเมลี